สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ กับรายการ Catch ไฟว์ ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch ไฟว์ ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Windows สิบเอ็ด ครับ กับวิธีการติดตั้งและใช้งาน CocoFetch โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดไฟล์และวิดีโอนะครับบน Windows สิบเอ็ด ได้ง่ายๆครับ ต้องบอกว่ามีหลายคนชอบสอบถามว่าพี่ก๊อฟครับต้องการดาวน์โหลดไฟล์นะครับหรือวิดีโอนะครับผ่านตัวในส่วนของ Windows มีโปรแกรมไหนเป็นตัวช่วยในการดาวน์โหลดได้ไหมนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีครับก็คือตัวนี้โปรแกรมใหม่ชื่อว่า CocoFetch นะครับสามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการติดตั้งและใช้งานกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจอะไรด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการติดตั้งและใช้งาน CocoFetch โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดกันครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการติดตั้งและใช้งาน CocoFetch นะครับก็คือ All in One Download นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมีก๊อปทิ้ง Link ไว้ด้านล่างนะครับกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโปรแกรม All in One Download ก็คือสามารถดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆได้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดวิดีโอนะครับจากเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้นะครับคะแนนก็ สี่จุดเก้า นะครับมีคนชมอยู่นะต้องบอกว่าพี่ก๊อฟจะแนะนำวิธีการติดตั้งและใช้งานนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอได้นะครับติดลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะถูกปิดช่องนะพี่ก๊อฟสามารถแนะนำวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับแต่การดาวน์โหลดวิดีโอเนี่ยลองไปศึกษากันง่ายง่ายบอกเลยง่ายอ่ะวิธีการก็คือกดไปที่ดู Store ครับอ่ะแล้วกดไปที่ Open Microsoft Store โปรแกรมนี้นะครับมั่นใจได้ว่านะครับอ่าก็คือมีการตรวจเช็คจากทาง Microsoft มาก่อนแล้วว่าปลอดภัยนะอ่ะกด Install ได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็กด Open ครับกด Open ได้เลยครับปึ๊บนะครับอ่านี่นะครับโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้พี่ก็ขออนุญาตปิดนะครับตรงนี้ออกนะครับปิดหน้าจอตรงนี้ออกก่อนนะปึ๊บอ่ะนี่คือหน้าตาโปรแกรมนะครับคราวนี้ก็เป็นหัวข้อแรกครับ ยู อาร์ แอล และ Torrent นะครับสามารถดาวน์โหลด Torrent ได้ครับไฟล์พวก Torrent นะครับจากนั้นก็คือด้านบนนะครับอันนี้ก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับอันที่สองก็คือวิดีโอนะครับหน้าตาวิดีโอก็คือเอา Link มาใส่แล้วก็กดดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะครับคราวนี้ขออนุญาตเอาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะตัวอย่างในส่วนของการใช้งานการดาวน์โหลดไฟล์นะครับอ่ะก็มาที่เว็บไซต์ คราวนี้มาที่โปรแกรม Format Factory นะครับที่บอกว่าดาวน์โหลดยากๆนะครับก็คือให้มาหัวข้อนี้นะครับแล้วคลิกขวาเลือก copy link address ครับ copy link address นะครับกด copy อย่างนี้นะครับแล้วก็พับหน้าจอไว้นะครับกดมาที่ตัวเครื่องหมายบวกครับนี่แล้วก็เห็นไหมมันจะออโต้ขึ้นมาเลยเห็นไหมนะครับคราวนี้นะครับก็กด submit นะครับก็คือยอมรับนะครับอ่ะกดปุ๊บมันจะทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับแค่นี้เองอย่างนี้เลยนะครับหลักการในตัวของวิดีโอก็เหมือนกันก็คือให้เรากดเครื่องหมายบวกแล้วก็ใส่ Link ลงไปนะครับก็คือมันก็ทำการให้ดาวน์โหลดแต่ว่าวิดีโอเนี่ยจะทำการเลือกได้ว่าความละเอียดภาพเท่าไหร่แล้วภาพพร้อมเสียงหรือเปล่านะครับแต่อย่างที่ก็บอกว่าพี่ก๊อฟไม่สามารถจะทำการเป็นตัวอย่างให้ได้นะเพราะมันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ติดในเรื่องของก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็น Youtube เอง Facebook เองนะครับถ้ามีการสอนแบบนี้จะถูกในเรื่องของการติดละเมิดลิขสิทธิ์นะครับโดนแบนนะอันนี้พี่ก๊อฟไม่สามารถบอกได้แต่โปรแกรมตัวนี้รองรับนะครับอันนี้ก็ไปเรียนรู้เอานะครับต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกด้วยนะครับเป็นหนึ่งโปรแกรมที่น่าติดเครื่องไว้นะแต่ต้องบอกว่าอันนี้พี่ก๊อฟลองใช้งานอยู่นะครับพี่ก๊อฟยังไม่รู้ว่าในตัวของระยะเวลาในการใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือ ว่าจะมีการฟรีเท่าไหร่บ้างนะ อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าอันนี้พี่ก๊อฟลองอยู่นะครับ ยังไม่มีการเก็บเรื่องของค่าโฆษณาหรืออะไรนะ แต่ว่าเกิดใครที่ต้องการหาโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะ อันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจและก็ใช้งานง่ายนะครับ นี่คือในตัวของโปรแกรมชื่อว่า CocoFetch นะครับ ที่สามารถติดตั้งบน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ได้ง่ายๆครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อยากสนับสนุนคลิปดีๆแบบนี้นะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และสิ่งสำคัญครับ อยากให้กำลังใจเราครับ สามารถกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ